ขณะนี้นะคะที่สถานี ซี สอง จังหวัดนครสวรรค์ก็มีน้ำไหลผ่านนะคะกว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ กรมชลประทานก็เลยได้ผ่านน้ำบางส่วนเนี่ยเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อบรรเทาผลกระทบในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ โดยเฉพาะในจังหวัดอ่างทองนะคะ พระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีและชัยนาทค่ะ ส่วนด้านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ระบายน้ำอยู่ที่ สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็เพื่อที่จะลดผลกระทบพื้นที่ท้ายน้ำด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ทางเขื่อนพระรามหกก็เพิ่มการระบายน้ำเป็น สองร้อยเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้วยนะคะ กรมชลประทานก็ย้ำว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยก็มีการติดตามน้ำเหนืออย่างใกล้ชิดด้วย พร้อมเร่งระบายออกสู่อ่าวไทยเพื่อลดผลกระทบความเดือดร้อนของประชาชนพื้นที่ลุ่มน้ำ อย่างเช่นพระนครศรีอยุธยาค่ะ ชาวบ้านบอกว่านะคะ หลังเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยกระทบเลยค่ะ ทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาและคลองสาขาเนี่ยน้ำเพิ่มสูงขึ้นประชาชนที่ตำบลบ้านป้อม
อืม
อำเภอพระนครศรีอยุธยาถูกน้ำหลากเข้าท่วมมา สอง เดือนแล้วนะคะมากว่า
ค่ะ
สอง เดือนแล้วด้วย ต้องใช้เรือสัญจรเข้าออกตลอดเวลา ตอนนี้ถูกท่วมรวมแล้ว สิบสอง อำเภอ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตำบล เก้าร้อยสามสิบสาม หมู่บ้าน เดือดร้อนกว่า ห้าหมื่นสองพัน ครัวเรือน โดยเฉพาะอำเภอพระนครศรีอยุธยานี่แหละค่ะ กระทบเพียงแค่อำเภอเดียวนะ แปดพัน ครัวเรือนค่ะ ก็ถือเป็นครั้งที่สี่ของน้ำท่วมซ้ำในปีนี้แล้วนะคะ